เราเข้ามาเบื้องต้นเนี่ยเราทำบ่อขยะฝังกลบก่อน แต่ว่า ขยะฝังกลบที่เราทำเนี่ยก็คือจะเอาไปใช้ในอนาคต ซึ่งเมื่อได้สร้างโรงไฟฟ้านะครับ จากเดิมเนี่ยมันมีบ่อขยะเก่าอยู่ฝั่งตรงข้ามของ บ่อขยะปัจจุบันนะฮะ ซึ่งเป็นบ่อขยะเก่าปัจจุบันนี้ได้ปิดไปเรียบร้อยแล้ว โดยการขนย้ายขยะบางส่วน เข้ามาที่บ่อขยะใหม่นะฮะ ในรูปแบบของขยะก็เป็นขยะชุมชน ที่เก็บตามบ้านโดยเทศบาลและอบต.ต่างๆที่เก็บมาส่งให้กับทางบ่อขยะเราครับผม จังหวัดนี้ก็จะ มีความสะอาดขึ้น รูปแบบของ สิ่งแวดล้อมนะฮะงานการสุขาภิบาลอะไรประมาณนี้ครับพี่ซึ่งเมืองก็จะสะอาดขึ้น โดยเรามีบ่อกำจัดขยะที่ถูกต้อง ตามหลักวิชาการ นะฮะ ตาม ทางเขาเรียกอะไร กระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งเขาก็เคยเข้ามาดู
เข้าอยู่
ครับเข้ามาตรวจสอบมาดูครับผม
แต่ยืนยันว่าตรงนี้ไม่ใช่ขยะพิษหรือขยะอันตรายอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่เป็นขยะชุมชนนะฮะ
ขยะเยอะแยะเนี่ยคุณย้ายไปเที่ยวทิ้งเกลื่อนกลาดอย่างที่เคยเป็นเหรอเอา
จะอยู่กันอย่างนี้เหรอ
อย่างนั้นเหรอแต่ในเมื่อจะทำให้ดีเขาก็เข้าใจนะฮะเขาเข้าใจเขาก็ลองทำทุกนี้ก็ปัญหาไม่เกิดแล้วภูเก็ตไหมปัญหากลับไปเกิดที่เกาะสมุยเห็นไหมครับทุกวันนี้เห็นไหมฮะใช่ไหมพอไม่ทำเป็นมาตรฐานเนี่ยตามเกาะต่างๆเนี่ยต้องเลียนแบบภูเก็ตไม่งั้นก็ขนกันมาอย่างที่ขนแล้ววันนั้นที่เรือล่มมาเห็นไหมฮะอย่างนั้นอ่ะมันไม่คุ้มค่ากันเลยเพราะนั้นวิธีการอย่างที่สระแก้วก็งานเมืองภูเก็ตนี่แหละก็คือทำให้มันยั่งยืนนะต่อไปขยะตามชายแดนจะไม่มีปัญหาแล้วลองมาที่นี่ก็เผาได้หมดไม่มีต้องไปทำข่าวไปแอบทิ้งลักลอบทิ้งนะครับ
ครับ แก้ไม่ตกเลย เรือล่ม
ก็ดีขึ้นนะผมว่าดีขึ้น เพราะว่ามัน ทางผ่านมันมองไม่สวย ถ้ามองแบบว่า ไอ้เศรษฐกิจผ่านหมู่บ้านเข้าหมู่บ้านเนี่ยมันมองไม่สวย ขยะที่เบาถูกลมก็ปลิวเต็มถนน แล้วไอ้ฝั่งตรงข้ามก็เป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรนะ มันก็มองไม่สวย ถ้าทำย้ายออกนี้ก็สวยอยู่ เกษตร ศูนย์เรียนรู้เขาก็จะมีสีสันขึ้น
ขยะมาจาก เทศบาลก็จะลงมาที่บ่อนะฮะพอลงมาจากบ่อปั๊บจะมีน้ำเสียจากขยะ ก็จะถูกดูด ไปที่บ่อ รวมน้ำนะฮะเป็นบ่อพักน้ำเสร็จแล้วจะมีไดโวดูดส่งไปที่บ่อ เก็บกลิ่น นะฮะบ่อเก็บกลิ่นก็ประกอบไปด้วย ตัว feed นะฮะตัว feed ก็คือเป็นใบพัด feed สองข้าง
อืม
เพื่อทำให้ ก๊าซ เกิดมีเทนขึ้นมานะฮะพอมีมีเทนขึ้นมาปั๊บเราก็จะมี flare อยู่ ก็จะเผา มีเทนทิ้งตรงนั้นนะฮะเสร็จแล้วในบ่อเก็บกลิ่น ก็จะมีในส่วนของท่อ overflow ล้นมาในบ่อที่2ก็เรียกว่าเป็น MCL 2บ่อนี้นะบ่อนี้จะเป็นตัวเติมอากาศ
ตัวที่มีใบพัดตีๆนั่นใช่ไหมพี่อ่า
นะฮะ ใช่ครับผมจะมีเจ็ตตีทั้งหมด4ตัว
อืม
นะฮะตีให้แยกตะกอนออก เสร็จแล้ว พอตีตะกอนได้ที่แล้ว ก็สู่กระบวนการแยกเข้าไปในส่วนของถัง mix นะฮะถัง mix ตัวนี้ประกอบไปด้วยข้างในจะเป็นตัวกรอง
อ่า
อีกหลายๆชั้นนะฮะ
ครับครับ
เสร็จจากการกรองไปแล้ว ก็จะมีปั๊มดูดเข้าไปในส่วนของ scrubber ตัวนี้เป็นถัง
สีม่วงๆอืมอืม
ที่เป็น สีชมพูนะฮะ
อ่าสีชมพูครับ
ครับตัวนี้จะเติม membrane ตัวนี้จะเติมโอโซนเข้าไป นะฮะ
อืม
เสร็จแล้วค่าน้ำได้ตามที่เขาคำนวณมานะฮะ
อืม
ก็จะปล่อยเข้าไปสู่ MCL 3 เป็นบ่อเก็บน้ำ
บ่อสุดท้ายใช่ไหมพี่
บ่อสุดท้ายครับ
ซึ่งน้ำตรงนี้นี่สามารถใช้ทำอะไรได้บ้างพี่
ก็จะใช้อุปโภคได้ นะฮะ
อืม
ในส่วนของรดน้ำต้นไม้หรือว่าเอามาล้างรถอะไรพวกนี้ได้ครับ
ล้างรถล้างอะไร อะไรได้หมดก็จบกระบวนการนี้พี่แล้วถ้าเกิดว่า โรงงานเข้าสู่ฟูลกระบวนการที่ว่าแบบขึ้นตรงที่ผลิตกระแสไฟฟ้าแล้ว
ครับ
มันต้องยังไงต่อพี่ไอ้พวกขยะพวกนี้มันจะต้องยังไงพอเขามาเทอย่างนี้แล้ว
ขยะตัวนี้จะถูกไปเผา นะฮะ
อืม
เผาในเข้า boiler อีกทีหนึ่งขยะเนี่ยสุดท้ายก็จะหมดไปเรื่อยๆ
หมายถึงว่าอย่างพอเขามาเทอย่างนี้
ครับ
เสร็จแล้วจะมีรถตักเอาไปใส่นั่นเลยเหรอพี่อันนี้คือเราไม่ได้มองถึงกระบวนการที่บำบัดน้ำแล้วนะ
จริงๆแล้วอนาคตเขาจะทำแพนเผาแพนตัวนี้ออกมานะฮะ
อืม
ขยะอาจจะไปบีบที่นู่นเลย
อ๋อคือไม่ต้องมาลงนี่แล้ว
จะแยก ใช่น้ำก็จะวิ่งเข้าไปบำบัดที่นู่น200 คิว ของเก่านี่100
อืม
คิวที่จะไปบำบัดนะฮะ
อืม
บ่อบำบัดของเขารับน้ำได้300 คิวต่อวันครับ
มันเหมือนมันแยกกันเลยใช่ไหมพี่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าตัวโรงไฟฟ้าขึ้นเนี่ยขยะก็ไปลงที่นั่นได้เลย
ใช่ครับ ขยะก็ไปลงที่นู่นเสร็จแล้วที่เหลือขี้เถ้าก็ต้อง มาฝังกลบ
อื
ครับ
ม